คุณลองขึ้นมาสิ
ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
เห็นไหม
ไปหาอะไรทานกันดี
เออ
นึกถึงบะหมี่
ชายสี่มีเกี๊ยวดีไหม ตื่นเช้าล้างหน้าแปรงฟัน
นะ
ไปหาอะไรทานกันดี
มีสิ่งดี
นึกถึงบะหมี่
อาจารย์
ชายสี่ชายสี่มีเกี๊ยว
เอ๊ะวันนี้ไปชายสี่ทำไมถึงปิดเร็วจัง
เขาขายดีขายดีจนหมด
ต่อ
งั้นไปละบะหมี่พี่โนง
เลี้ยวรถ ไปบะหมี่พี่โหน่งโฉมยงอยู่นครนายก
ถูกต้องแล้ว
เป็นบะหมี่ที่สกระปรก เป็นบะหมี่ที่สกระปรก ไปนครนายก
นายก
ไปเที่ยวน้ำตกดีกว่า ไปเที่ยวน้ำตกเสร็จ มันก็คงจะเหนื่อย
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
ร่างกายก็คงจะเพลีย
จาระ
แวะแวะแวะ มาหาชาย
แวะมาร้านบะหมี่โหน่ง
แวะมาชายสี่มีเกี๊ยว
แค่แวะแค่แวะ
แวะชายสี่แต่เราไม่กิน
ไม่กิน
แวะชายสี่แต่เราไม่กิน อยากกินแล้วบะหมี่ของโหนง ไปเธอพ่อชอมยงบะหมี่ของโหนงอยู่นครนายกเอาไปถึงร้านเอกตกกระจาย
นายก
เอ้า
ร้านปิดไปแล้วหลายเดือน